ครับอาการเสียงหมุนฝืนครับ อาการครับ วิธีก่อนเนาะ เวลาถอดครับ ต้องใช้ครับไขควงขันน็อตออกพอถอดได้แล้วครับเนี่ย
แม่สิเอาออก
ครับชั้นนอกมันเอาเดี๋ยวก่อนอันนี้จะชั้นในครับชั้นนอกอันนี้ชั้นในเนี่ยเดี๋ยวโอเคครับ อันนี้สองชั้น
นะ
เดี๋ยวเราจะถอดครับผลที่ออดออกได้ก็คือผ้าซักกระดาษเสาซักกระดาษเก่านี่ถอดจนงอเราจะทำให้เป็นรูปครับ ใช่ครับ
พี่เอาค้อนมา
เจอครับตัวเนี้ยเจอไข่จิ้งจกหนึ่งอัน แบบนี้ครับเนี่ย บูชติดโรเตอร์ครับ
ไม่แค่ถามเฉย
ครับ อาการฝุ่นฝุ่นขี้ดินมี เจอไข่ขี้เกียจอีกแล้วผ้าขนหนูนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันผ้าขนหนูครับบูทใหม่ด้วยครับ
เกินสายไฟหน่อย
พัดลมอาการทดสอบครับเบอร์1แรงเท่ากับเบอร์3นะครับ แรงเท่ากับเบอร์3แต่มันไม่สายครับ
มึงเห็นอย่างพี่
แต่ว่ามันไม่สายครับ มันไม่สายครับ มันดังแตกแตกตอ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 ก โอ้ แรงมากเลยครับเนี่ย แรงเหมือนพัดลมอุตสาหกรรม มันดังแตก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 แบบนี้ครับ มันไม่สาย แต่เราจะแก้เรื่องสายครับ หลายปีอะครับเนี่ยหลายปีเนี่ยเฟืองครับไม่เฟืองเดี๋ยวผมใช้ตัวเนี้ยนะครับ มันให้มันกัดกันครับ ได้เอา cable tie มารัดครับเดี๋ยวจะทดสอบดูครับ
เองก็ต้องให้เด็กซ่อมเหรอ
เบอร์1เบอร์1ครับ สายได้ไหมครับ
ทำไมไม่ถ่ายหน้าตัวเองด้วยล่ะ เป็นเพราะอะไร
ไม่ทานี่ครับ มันทรายฮะ โอ้โห ทราย ทรายนะครับ ทรายนะฮะ ทรายครับ ทรายนะครับ ทรายครับไม่มีอะไรติดขัดครับ แรงเหมือนรถยนต์นะครับ เปลี่ยนฐานใหม่ครับฐานเก่า เนี่ยกระโหลกเก่า เก่า ครับ มันใช้งานได้ครับเนี่ย มันก็ใช้งานได้ครับสาย
แน่นไหมอ่ะมันดัง
มันแน่นหมดว่ะ
มันแน่นอยู่เนี่ย
หันให้แน่นก่อน นั่นมันยังดับ
สามเบอร์3นะครับแรงมากเลยครับ
นี่มันเป็นดัง
ดังกงกงก็ไม่เป็นไรเลย โอ้โห ดังกงกงก็ไม่เป็นไรครับ ถ้า ดังกงกงก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ครับ